มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับแหมต้องบอกงี้ครับว่าพอเข้ามาถึงเสร็จปุ๊บตกใจครับมองซ้ายมองขวาเห็น ความเขาเรียกว่า รูปแบบใหม่ของความเป็นโครงการนะฮะทาวน์โฮมที่ต้องบอกเลยไม่ใช่ทาวน์โฮมอย่างเดียวนะครับไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยแต่คุณสามารถเนี่ยเข้ามาสร้างธุรกิจของคุณเองได้ด้วยเหมือนกันครับเพราะที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาเน้นในเรื่องของการอยากให้ทุกคนเนี่ยมาสร้าง community แบบใหม่นะครับในใจกลางเมืองของย่านนะฮะวัชรพลและก็รวมไปถึงเนี่ยที่อย่างนี้นะครับมี มีรูปแบบที่เป็นสไตล์ European มากๆเป็นแนวแบบเวนิสเลยนะครับแล้วก็เชื่อได้เลยว่าใครที่ชอบแนวแบบนี้และต้องการสร้างธุรกิจใหม่ของตัวเองที่แห่งนี้ผมว่าที่นี่น่าจะใช่เป็นคำตอบที่ถูกที่สุดเลยครับขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ Venice Di Iris ครับและตอนนี้ผมอยู่กับท่านเจ้าของแล้วด้วยพี่แอนของเราครับสวัสดีพี่แอนครับ
สวัสดีค่ะ
แหมจำกันได้ไหมคุณผู้ชมครับครั้งที่แล้วเราเจอที่ The Iris บางใหญ่
ค่ะ
ทุกอย่างโอเค
โอเคค่ะ
เรียบร้อยนะครับคราวนี้เรามาอยู่ที่วัชรพล
ค่ะ
นะซึ่งแน่นอนครับพี่แอนเนี่ยมักจะมี vision มุมมองในเรื่องของการวางเขาเรียกโครงการต่างๆเนี่ยในจุดที่ strong ถูกไหมฮะก็เลยเลือกที่แห่งนี้
ค่ะ
ผมเข้ามาแล้วผมตกใจเหมือนกันนะเหมือนไม่ได้อยู่เมืองไทยเลยอะ
ค่ะ ก็น้องชายเขาเป็น เอิ่ม civil engineer ค่ะ แล้วเขาจะมีความหลงไหลในเรื่องของการออกแบบสถาปัตยกรรมต่างๆ
ครับ อืม
เวลาเขาเดินทางไปที่ไหนเนี่ย เขาจะต้องมีกล้องของเขาเนี่ย จะถ่ายรูปตลอดเวลา
อ๋อ
ว่าเมืองนี้ตึกอย่างนี้สร้างแบบนี้
ครับ
แล้วเขาก็ไปหลงไหลเรื่องของที่เวนิส
อืม
ค่ะ ก็เลยมาเป็น Venice Di Iris
คือพูดง่ายว่าดึงความเป็นเสน่ห์
ค่ะ ทั้งเมืองเลยค่ะ
ของทั้งเมืองเนี่ยมาไว้อยู่ที่นี่
มาไว้ที่นี่
บนพื้นที่
สี่สิบ ไร่
สี่สิบ ไร่คุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่แค่ไอเดียก็ขนลุกแล้วนะ
ใช่ค่ะ
นะฮะมันจะเป็นเป็นยังไงฮะพอจะแบบวาดหรือว่าจินตนาการวาดภาพให้เราได้เห็นไหมฮะ
ค่ะ ก็อย่างที่น้องเขาชอบนะคะชื่นชอบแล้วก็มีเขาเรียก
นะฮะ
inspiration มาก คือจะมีเมืองหนึ่งเมือง
อืม
ที่มีน้ำล้อมรอบนะคะ
มีคูน้ำล้อมรอบ
มีคุ้มน้ำล้อมรอบ เรามีน้ำที่นี่
ว้าว
แปดร้อย เมตรนะคะมีเรือกอนโดล่า
อ่าฮะ ครับ
นะคะ แล้วก็ รอบๆเมืองเนี่ยก็จะเป็นเมืองทั้งเมืองที่ขายของ
อือฮึ
เหมือนต่างประเทศอะค่ะที่จะมีช็อปเฮาส์เรียงรายชั้นหนึ่ง
ครับ อ่านึกภาพออก
แล้วมีถนนกว้างๆ ถนนเรากว้าง สิบสี่ เมตร
สิบสี่เมตร
ค่ะ
ข้างล่างเนี่ยจะเปิดเป็นช็อป
ค่ะใช่
ข้างบนเป็นที่อยู่อาศัย
ค่ะ ใช่ค่ะ สองร้อยหกสิบสาม
ทำไม
ยูนิต
สองร้อยหกสิบสามยูนิตเพราะอะไรฮะ
ค่ะแล้ว เพราะว่าคือมอง เรามองว่าที่เนี่ยมันเป็น น่าจะเป็น แหล่งช้อปปิ้ง เป็น
อืม
leisure destination
อืม
เป็น backyard ของคนแถวนี้ของ neighborhood แถวนี้ซึ่งมีหลังคาเรือนก็
ครับครับ อ่าฮะ
สามพัน กว่าหลังคาเรือน แล้วก็ที่นี่วัชรพลเนี่ยเป็นที่ทำเลที่น่าจะเป็นทำเลที่มีศักยภาพ เนื่องจากมีการตัดถนนใหม่จากพหลโยธินก็คือมีพหลโยธินและรัตนโกสินทร์สมโภชนะคะ
อือฮึ ครับ ครับ
และเมืองที่นี่เนี่ยนอกจากในกรุงเทพเนี่ยเรามีเอเชียทิกฝั่งทิศเหนือ
อ่าฮะ
ทางนี้ก็เป็น Venice the Iris
Venice the Iris
ค่ะ
คราวนี้เรากลับมาดีกว่านะครับ กันที่เอ่อ Venice the Iris ของเรานะครับ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยของเราก็ทยอยโอนแล้วสำหรับในส่วนของ
อืม
Shop House นะคะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ Piazza Mall
อือฮึ
เราก็คิดว่าเราจะเปิดประมาณมีนาคมต้นปีหน้า นะคะ
อืม โอเค
ซึ่งเราก็จะมี ซูเปอร์มาร์เก็ต ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
ร้านกาแฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
นะคะ ก็มี Max Value มี Tom and Tom แล้วก็มี
อืม
Mega Restaurant ที่เราให้ชื่อว่า Grand Piatto
โอ้โห
ซึ่งก็จะเป็นร้านอาหารรวบรวมอาหารอิตาเลียน
อืม
อาหารไทย
ครับ
จีนนะคะ อาหารจีนใช่อันนั้นเลยค่ะ
International เลยแหละ อืม ได้ข่าวมาอีกว่าในเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆเป็น Carnival Festival ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
ที่ที่พี่แอนตั้งใจเลย
ค่ะ วันนี้แหละค่ะ วันนี้ก็มีค่ะเย็นนี้ท่านผู้ฟัง
เหรอฮะ
ท่านผู้ชมยังมีเวลาอยู่นะคะเรามี
ครับ
flea market เราเรียกว่า Atmosphere Flea Market
อ่าฮะ
เปิดจนถึง ห้าทุ่ม
อืม
วันเสาร์และอาทิตย์นะคะมีศิลปินเปิดหมวกมีศิลปินนักร้อง
ครับ อืม อ๋อมีนักร้องมาด้วย
ค่ะแล้วก็มีเวนิสบาร์ มีอาหาร มีร้านค้าร้อยกว่าร้านค้า
และนี่มีเป็นไงฮะ อาทิตย์สองอาทิตย์
ไม่ค่ะ เรามียาวจนถึงเราจะเปิด Grand Opening เลยอะค่ะ ก็ต้นปี ห้าแปด เลยค่ะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ ก็
ว้าว โอ้โห ดีเลยฮะ อย่างนี้แปลว่าก็เป็นการเขาเรียกว่าให้คุณผู้ชมครับนะ ใครที่กำลังอยากจะเขาเรียกว่าค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ ก็ลองแวะมาได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็อยากให้มากันนะคุณแอนดี้ แล้วก็อยากเชิญชวนท่านผู้ชมนะคะ
อืม
มา มาเที่ยวกัน เพราะว่าที่นี่เนี่ยเราต้อนรับสัตว์เลี้ยง อยากให้เป็น
อ่า
คือที่นี่อย่างที่บอกค่ะ อยากให้เป็น backyard ของคนแถวนี้ แล้วก็คนนอกพื้นที่นะคะ
ครับ
มาเดินเล่น มาปั่นจักรยาน มาช้อปปิ้ง มาทานอาหาร
อ่าฮะ
แล้วก็กับสมาชิกสี่เท้า ตัวน้อยๆ
นี่ไง
ค่ะ
นะฮะ มาได้
ค่ะ มาได้ค่ะ
เอาแหละนะฮะนี่ก็คือนะข้อมูลทั้งหมดในช่วงนี้ คุณผู้ชมครับ ผมบอกได้คำเดียวว่า ถ้าคุณยังมีโอกาสนะครับ ลองมาดูกันวันนี้ ยังไงผมฝากให้พี่แอนเนี่ยฝากถึงนะ Venice the Iris ให้กับคุณผู้ชมด้วยครับ
ค่ะ ก็ต้องแอนขอฝากโครงการ Venice the Iris ไว้นะคะ คือน้องชายเนี่ยตั้งใจที่จะสร้าง community ใหม่ในย่านนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกเก่า สมาชิกใหม่ และก็สมาชิกในอนาคตนะคะ ว่าจะมาร่วมกันสร้าง community ในย่านวัชรพลแห่งนี้ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับพี่แอนครับ